สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูเดือนอีกเช่นเคยนะคะ กับหน่วยการเรียนรู้ที่ เก้า รูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก วันนี้ครูจะพาเด็กๆไปเรียนในเรื่อง การหาความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากค่ะ แต่ก่อนที่จะเรียนเราไปทราบจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ เมื่อจบบทเรียนนี้แล้ว นักเรียนสามารถหาความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากได้ ก่อนจะไปเรียนนะคะ เด็กๆลองมาพิจารณาสถานการณ์ต่อไปนี้ค่ะ ครูมีภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง และเชือกมาให้ เด็กๆมองภาพที่หนึ่ง เป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไรคะ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ภาพที่สองเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ จากนั้นเด็กๆมาดูสถานการณ์ที่ครูกำหนดให้ค่ะ ถ้าครูจะตกแต่งภาพทั้งสองโดยใช้เชือกติดรอบภาพแต่ละภาพจะใช้เชือกยาวอย่างน้อยเท่าใด ถ้าภาพที่หนึ่งครูกำหนดความยาวด้านเป็นแบบนี้ เด็กๆก็นำอะไรคะ นำเชือกมาล้อมรอบรูปภาพ จากนั้นลองดึงเชือกออกมาให้ตึง อ่า เราจะแบ่งเชือกออกเป็นสี่ส่วนแบบนี้ใช่ไหมคะ จากนั้นเราค่อยไปหาความยาวโดยรอบของภาพค่ะ โดยอะไรคะ เด็กๆจะใช้อะไรคะ ความยาวของแต่ละด้าน มาบวกกันค่ะ เราจะได้ความยาวโดยรอบเท่ากับ ห้าสิบ บวก สามสิบ บวก ห้าสิบ บวก สามสิบ ได้ผลลัพธ์คือ หนึ่งร้อยหกสิบ ดังนั้นเราจะได้ว่าภาพที่หนึ่งต้องใช้เชือกยาวอย่างน้อย หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรค่ะ ไปดูภาพที่สอง ภาพที่สอง ครูกำหนดให้ความยาวด้านเป็นแบบนี้ เด็กๆใช้เชือกล้อมรอบรูปภาพเหมือนเดิม จากนั้นดึงเชือกออกมาให้ตึง เราก็จะแบ่งเชือกออกเป็นสี่ส่วนแบบนี้ใช่ไหมคะ ต่อไปเราค่อยไปหาความยาวโดยรอบ เราจะได้ว่าความยาวโดยรอบของภาพที่สองเท่ากับ สามสิบ บวก สามสิบ บวก สามสิบ บวก สามสิบ ได้ผลลัพธ์คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ดังนั้น ภาพที่สองต้องใช้เชือกยาวอย่างน้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตรค่ะ สรุปนะคะ ความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยม เราทำยังไงคะ เราอาจจะบอกได้ว่า ผลบวกของความยาวของด้านทุกด้านของรูปสี่เหลี่ยม จะเป็นความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมนั้น ลองมาดูตัวอย่างที่หนึ่งค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ จะเป็นการหาความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ครูกำหนดให้รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้าง หก เมตร ยาว สิบ เมตร เด็กๆจะหาความยาวรอบรูปได้ยังไงคะ อ่า หาได้จากการนำอะไรคะ นำความยาวของแต่ละด้านมาบวกกันค่ะ เราก็จะได้ หก บวก สิบ บวก หก บวก สิบ หรือเด็กๆจะจัดกลุ่มการบวกใหม่ ก็จะได้ในวงเล็บ หก บวก สิบ บวกในวงเล็บ หก บวก สิบ หรือเด็กๆจะใช้การคูณเข้ามาช่วย ก็จะได้เป็น สอง คูณในวงเล็บ หก บวก สิบ ดังนั้น ความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านี้เท่ากับ สามสิบสอง เมตรค่ะ ไปดูตัวอย่างที่สองค่ะ ตัวอย่างที่สองยังเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ครูกำหนดให้รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านี้กว้าง สามสิบสอง เซนติเมตร ยาว ห้าสิบ เซนติเมตร เด็กๆหาความยาวรอบรูปได้จากการนำความยาวของแต่ละด้านมาบวกกันค่ะ เราก็จะได้ สามสิบสอง บวก ห้าสิบ บวก สามสิบสอง บวก ห้าสิบ หรือเราจะจัดกลุ่มการบวกได้ในวงเล็บ สามสิบสอง บวก ห้าสิบ บวกในวงเล็บ สามสิบสอง บวก ห้าสิบ หรือจะเขียนในรูปของการคูณจะได้ สอง คูณในวงเล็บ สามสิบสอง บวก ห้าสิบ ดังนั้น เราสรุปได้ว่าความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านี้เท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เซนติเมตรค่ะ จากสองตัวอย่างนี้เด็กๆสามารถสรุปได้ไหมคะว่าเราจะหาความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าได้ยังไง อ่า ความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเราจะหาได้จากการนำสองคูณความกว้างบวกกับความยาวนั่นเองค่ะ ต่อไปเด็กๆลองไปดูรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ การหาความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ครูกำหนดให้รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนี้มีความยาวด้านละหกเมตรค่ะ เด็กๆหาความยาวรอบรูปได้ยังไงคะ อ่า หาได้จากการนำความยาวของแต่ละด้านมาบวกกัน เราก็จะได้หกบวกหกบวกหกบวกหก หรือ เราจะใช้อะไรคะ เราจะใช้วิธีการคูณเข้ามาช่วย รูปสี่เหลี่ยมนี้มีกี่ด้านลูก มีสี่ด้าน แต่ละด้านยาวหกใช่ไหมคะ ครูก็นำสี่คูณหก เราจะได้ความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเท่ากับยี่สิบสี่เมตรค่ะ ตัวอย่างต่อไป เป็นรูปอะไรคะ ยังคงเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเหมือนเดิม แต่ครูกำหนดให้มีความยาวด้านละเก้าเซนติเมตร เด็กๆก็นำอะไรคะ นำความยาวด้านแต่ละด้านมาบวกกัน เราก็จะได้เก้าบวกเก้าบวกเก้าบวกเก้า หรือจะใช้วิธีการคูณก็จะได้สี่คูณเก้า ดังนั้นเราสามารถบอกได้ว่าความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนี้เท่ากับสามสิบหกเซนติเมตรค่ะ สรุปได้ว่าความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสหาได้จากการนำสี่คูณความยาวด้านค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ อ่า ต่อไปเด็กๆลองมาพิจารณาต่อไปนี้ค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะ ภาพที่หนึ่ง ภาพที่หนึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไรคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส เราหาได้จากอะไรลูก หาได้จากการนำสี่คูณห้า เพราะว่ารูปนี้มีความยาวด้านละห้าใช่ไหมคะ ดังนั้นความยาวรอบรูปนี้เท่ากับ ยี่สิบ เมตรค่ะ ต่อไปมาดูภาพที่สอง ภาพที่สองก็ยังคงเป็นรูปอะไรลูก ยังคงเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส มีความยาวด้านละ สิบสอง เซนติเมตร เด็กๆหาความยาวรอบรูปได้จากการนำอะไรคะ การนำสี่คูณสิบสอง เราสามารถบอกได้ว่ารูปนี้มีความยาวรอบรูปเท่ากับ สี่สิบแปด เซนติเมตรค่ะ รูปที่สาม เป็นรูปอะไรคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เพราะว่ามีความกว้างและความยาวที่ไม่เท่ากันใช่ไหมคะ อ่า เราหาได้จากอะไรลูก หาได้จากการนำสองคูณความกว้างบวกความยาวใช่ไหมคะ เราก็จะได้สองคูณ ในวงเล็บห้าบวกสิบค่ะ รูปนี้มีความยาวรอบรูปเท่ากับ สามสิบ เซนติเมตรค่ะ อ่า ลองมาดูรูปสุดท้าย รูปสุดท้ายเป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไรคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า หาได้จากการนำสองคูณแปดบวกกับสิบค่ะ เราจะได้ความยาวรอบรูปนี้เท่ากับ สี่สิบ เมตรค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ดังนั้นเด็กๆมาสรุปบทเรียนพร้อมกันค่ะ สรุปนะคะ เราหาความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสได้จากการนำสี่คูณความยาวด้าน และการหาความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า หาได้จากการนำสองคูณ ในวงเล็บความกว้างบวกกับความยาวค่ะ สุดท้ายนี้ ครูมีการบ้านให้เด็กๆได้ลองไปทำนะคะ มีทั้งหมดกี่ข้อ อ่า มีทั้งหมดห้าข้อค่ะ ไปทำดูนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ